อาสนังคือธุรกิจทำเบาะอเนกประสงค์นะครับที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งปฏิบัติธรรมนะครับหรือว่าการนั่งในห้องนั่งเล่นทั่วๆไปเช่นในคอนโดที่มีโต๊ะญี่ปุ่นนะครับเราก็สามารถเอาเบาะเนี่ยไปนั่งได้นะครับ คือเริ่มจากที่ตอนนั้นเนี่ยผมกำลังผมเป็นคนชอบนั่งปฏิบัติธรรมนะครับแล้วเราก็ไปหาที่นั่งเนี่ยสำหรับนั่งสมาธินะครับและคราวนี้สิ่งที่ได้ก็คือว่าเบาะเขาเนี่ยมีแต่ความเชยมากเลย นะฮะแล้วก็มีความแข็งคือเบาะเขาเนี่ย เบาะเขาจะเป็นแบบเชยๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับแข็งหนักแล้วก็ลองเปิดวัสดุที่ใช้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่ใช้ฟองน้ำอัดซึ่งมันมีความสกปรกเราก็ดูว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเบาะอะไรไหมที่มันดีกว่านี้เราลองหาดูนะฮะหายังไงก็หาไม่มี แล้วก็บังเอิญเราทำธุรกิจการเมนต์อย่างนี้นะครับเราคิดว่าเอ๊ะมันมีธุรกิจหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นเศรษฐกิจตกมากในช่วงปีห้าสองนะฮะเราคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีธุรกิจเดียวแล้วเศรษฐกิจตกเนี่ยเราก็แย่เหมือนกันเราเลยคิดว่าเราน่าจะหาธุรกิจหนึ่งซึ่งบังเอิญมาพ้องกับตัวนี้ว่าอันนี้มันเป็นการตัดเย็บเหมือนกันเราเลยคิดว่ามันน่าจะมีอีกสักธุรกิจหนึ่งเนี่ยที่เราทำได้ก็คือตัวนี้ค่อนข้างจะมาตอบโจทย์ของเราตรงนี้นะครับก็เลยลองดูว่าเอ๊ะถ้าในเมื่อมันไม่มีอาสนะที่ดีๆเลยเนี่ยจะเป็นแค่สี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยเราลองออกแบบให้มันดูทันสมัยขึ้นได้ไหมเราเลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นทรงกลมล่ะมันจะได้ไหมนะฮะก็เลยคือค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับก็มาเป็นทรงกลมและคราวนี้เราพยายามจะตัดโจทย์ที่ไม่ดีที่เราไม่ชอบทั้งหลายทั้งหมดเช่นฟองน้ำอัดเนี่ยมันมีความหนักเราบอกงั้นเบาะที่เราจะทำเราต้องมีความเบา เอ่อฟองน้ำหยิบตัวไปเดี๋ยวมันจะสกปรกเพราะว่าเขาเอาเศษฟองน้ำอัดเนี่ยมาผสมแล้วก็อัดมาให้เราขายในราคาถูกๆเราก็ทำงานฉีดเองโดยอัตโนเออฉีดโดยขึ้นมาใหม่เลยเพื่อให้มันมีความสะอาดขึ้นมา ฟองน้ำฟองน้ำอัดที่เขาใช้มักจะหนักเราก็ให้มันเบาแล้วก็สะอาดและสิ่งที่เกิดคือว่าเราสามารถทำให้รูปทรงให้มันแตกต่างได้นะครับเวลาเราถือเนี่ยมันจะได้ดูมันเหมือนไม่เฉยๆดูมันเหมือนกระเป๋าใบหนึ่ง ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ถือนึกว่าถือกระเป๋าอะไรสักใบหนึ่งแต่ถ้าเป็นอาสนะทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ไม่สามารถ ไม่สามารถแบบบางทีถือไปยังรู้สึกเมื่อยเลยครับเพราะว่ามีน้ำหนักเป็นกิโลเลยแต่ฮะแต่ของเราจะรู้สึกเบากว่าจากที่ได้มาออกเอ่อออกบูธนะฮะในจำหน่ายเนี่ยลูกค้าหลายๆคนพอเห็นเนี่ยเขาถึงกับถามเลยว่านี่มันอะไรนี่ใช่เบาะเหรอเขานึกว่ามันคือกระเป๋า อย่างเนี้ยผมลองถือเขาดูเขานึกว่าเขาเราขายกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับมันจะมีอีกรูปทรงหนึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมมนเขาก็นึกว่าเราถือกระเป๋าอันนี้มันกระเป๋าโน้ตบุ๊กหรือกระเป๋าไวโอลินหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่อันนี้คือเราได้แล้วว่ารูปลักษณ์เนี่ยเราเปลี่ยนไป คือเวลาถือเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วถือของเฉยๆไปนั่งปฏิบัติธรรมด้วยอันนี้คือตอบโจทย์อย่างหนึ่งแล้วนะฮะและทุกครั้งที่ให้ลูกค้าบอกว่าลองลองถือดูดีไหมครับว่าน้ำหนักเป็นยังไงพอเขาถือเนี่ยเขาบอกว่าเออมันเบามากเลยอ่ะพอเบามากเนี่ยมันก็ทำให้สะดวกในการพกพาผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ว่าเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าตัวนี้ นะครับแล้วก็ผ้าที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ผ้าแคนวาสอย่างเดียวในการทำ โดยทั่วๆไปส่วนใหญ่ที่ผมเห็นไปดูเขาบอกทำนะฮะเขาจะใช้ผ้า เขาเรียกผ้าโทเลทั่วๆไปที่ใช้ในการตัดเสื้อผ้าธรรมดาดีกว่า แต่นี่เราใช้ผ้าที่ใช้ในการบุเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ มาทำให้กับเป็นเบาะนี้ ซึ่งดังนั้นความคงทนตัวเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเลย มันอยู่ได้นานมาก เออถ้าเรื่องไอเดียนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยในท้องตลาดมันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันมีแต่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหนักๆเชยๆ เหมาะสำหรับให้คุณป้าคุณยายถือมากกว่า ซึ่งผมมองว่าเอ้ยเรายังไม่ถึงขนาดนั้นคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาอยากจะถืออะไรที่มันแตกต่าง แต่ว่าใจก็อาจจะรักสงบ อยากจะนั่งปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยอยากซื้อเข้ามาก็เจอแต่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมธรรมดา เราสร้างความแตกต่างตรงนี้มันมันทำให้คนมันเพราะว่ามีตลาดใหม่ขึ้นมาว่าแทนที่จะมีแต่ของสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็มาซื้อแบบอะไรที่มันทันสมัยที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราอย่างนี้จะดีกว่า เนื่องจากเราได้เข้าอบรมที่ ที ซี ดี ซี ด้วยนะครับ เราต้องการไอเดียตรงนี้ด้วย หลังจากมาอบรมเราก็เห็นว่าหลาย ๆ อย่างตรงนี้เนี่ยมันช่วยเราว่าไอเดียแค่บางอย่างเนี่ยออกแบบให้มันแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยมันสามารถทำทำการตลาดหรือทำการขายให้กับเราได้อย่างสบาย ๆ โดยบางทีเราไม่ต้องพูดอะไรมาก ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์ในการที่ใช้ไอเดียของเราเนี่ยมาออกตรงนี้ ผมว่าถ้าจะเป็นให้กับคนอื่นว่าจะเป็นยังไงเราดูว่าอะไรก็ตามที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเราอยากได้อะไร ที่มันอาจจะไปตรงกับความต้องการของลูกค้าก็ได้นะฮะลองคิดออกมา ผมว่าคิดออกมาไม่เป็นไรลองทำดู ถ้ามันไม่ work ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้เป็นครั้งหนึ่งที่ชีวิตเราได้ทำแต่ถ้ามัน work ขึ้นมา นั่นคืออาจจะเป็นอนาคตของเราเลยก็ได้นะครับ